เป็นป้ายนะครับคุณผู้ชมที่เขียนโดยหลานๆนะครับของ
มาแหละมาแหละมาแหละ
ป๊อปป๊อป ป๊อป
มันลื่นใช่ไหม ใช่เอ่อบ้านน้องเอมเสียค่ะแล้วก็เด็ก
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ป๊อปป๊อปมาฝั่งนี้
อีกอีกสี่คนหลังเอามือแตะกัน แต่ว่าเขียนเขียน รูปบ้านคุณเอม โตแล้ว เขาคิดเองด้วยนะคำพูดเนี่ย อ่ะไปเข้าบ้านกัน อยากเข้าบ้านแล้วบ๊ายบายกับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวรอ confirm เวลาอีกทีนะคะยังไม่แน่ใจเลย ขอบคุณค่ะ
หลานๆช่วยกันคิดเหรอครับคุณอิง
ใช่แล้ว นี่ หลานหลานหลานที่หลานฝั่งโต
อ๋อหลานคนโต
หลานหลานฝั่งโตคิดคำนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าถ้ามันไหลบอกด้วยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูให้